อีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งและอีกครั้งและอีกครั้ง กับแสงจันทร์หมูกระทะอ่างสำเร็จบ้านผมเอง
<laughs> อือหื อ
อันนี้ป้ายขึ้นใหม่นะ
ขึ้นใหม่สวยมาก
อ่า แต่อีกสักพักนึงผมก็จะขึ้นป้ายแล้ว
ไม่ไม่ได้ <laughs> ทะลุใช่ไหม
นี่ บรรยากาศที่หลงไหลทำไมถึงต้องมาอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง
อืม
นี่ พระอาทิตย์ตกดิน
อุ้ยสัน
ริมน้ำชิดภูเขา
ชิดภูเขา
เรียกว่าเป็นคนติดโหนกเอ้ยติดเขา
เอ้ยติดเขาไม่เบ็ดว่ะ
เฮ้ยมีเบ็ดด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเต้ย
ยังไงติดผักบุ้งไปแล้วครับอ่า
อืม
ชอบอะ
ชอบ
ไม่งั้นไม่ลินมาหรอก
ลิ้นอะไร ถือว่าถือแก้วอะไรมาแก้วเป๊กอีกแล้ว
<laughs>
อือหือ
อืม เดี๋ยวไปหาน้ำ
ตบ
ตบตูด เดี๋ยวรอดูหมูกระทะ ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังเตรียมเสิร์ฟอยู่
อืม
ที่นี่มีผู้ใหญ่เสิร์ฟนะไม่มีเด็กเสิร์ฟ
ทำไมอ่ะ อ้าว
อนาคตที่นี่ถ้าพัฒนาอีกนิดนึงจะเป็นกำนันเสิร์ฟแล้ว
เฮ้ย
หมูกระทะยังไม่สะใจเราสั่งข้าวผัดรวมมิตรจานใหญ่มานะครับ
อือหือ
ร้อยห้าสิบบาท นี่มึง
ใหญ่มาก
นี่เขาขายประชดโลกหรือไงเนี่ย
<laughs> โคตรเยอะ
อร่อยแบบเมียไม่เปิด จี พี เอส
ทำไม
อร่อยเลย
เฮ้ย
สองร้อยห้าสิบเบลอเบล่าขนาดนี้บ้าบอมะละกอประดอประซิวหมูสามเธอชิ้นใหญ่ๆนะฮะ
อือหือ สามชั้นไหมล่ะ
หมูสามเธอสไลด์
อืม
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
ซีฟู้ดไหมล่ะ
ซีฟู้ดมะนาวแท้
เออ
รู้ได้ไงมั่นใจได้ไง
บ้านเขา
มากินประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครั้งแล้ว
เออ <laughs> หืม
อื ม
เป็นไง กลืนน้ำลาย
กลิ่นมะนาวแบบตีจมูกอ่ะ
นี่กลืนน้ำลายดูดิ
อืม
หมูกระทะ
เนี่ย
อืม
ผมเป็นคนชอบกินหมูต้มไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันป่ะเนี่ย
อืม
ถ้ากินหมูกระทะจะกินต้ม อือหือเออ
อืมวุ้นเส้นวุ้นเส้นไม่ใช่เส้นหมี่นะ
ตอนที่ไม่ถ่ายก็จะไม่ใช่แบบนี้นะ
อืม
แย่งกันตะเกียบตีกันป้งเป้งป้งเป้ง
<laughs>
นี่
อื
สูตรเด็ดของทางร้าน
ม คือผสมน้ำจิ้ม
ผสมน้ำจิ้ม ไอผสมเนี่ย น้ำจิ้มงาเขาเนี่ย
อืม
ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา
อืม
อืม
กลืนน้ำลายอีกหนึ่งที
นุ่มอย่างกับเม็ดมะขามคั่ว
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่
สั่งยำรวมมิตร
ยามรวมมิตร
แล้วไก่ทอดเพิ่มไว้นะครับ
อือหือ ดู
วันนี้กินเต็มที่แล้วกินกันแบบบ๊อบเทลองทรงเลยฮะ
ทำไมจุกจุก
จุกๆฮะแหมคนละทรงไม่ได้ใช่ตัดผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
มีกุ้งมีหมึกนี่ หมูยอ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
อืม
เพราะมันก็ไม่ธรรมดาทุกรอบ
ใช่อืมเครื่องแน่นๆเลยดูดิ
ที่นี่มีเครื่องดื่มนะถ้าใคร เป็นสายดื่มอ่ะนี่ก็เป็นกับแกล้มได้
อืม
ร้านเปิดทุกวันปิดทุกวันจันทร์
อืม
ถ้าอยากเจอบรรยากาศแจ่มๆนะห้าโมงเย็นมาเลย
ใช่ ได้ถ่ายรูปรูปเป็นร้อยแน่นอนอื้อหือเสียงไก่ทอดกรอบมากเลยอ่ะ
อืม อืม
ไก่ทอดหกเก้า
อืม
หกเก้าเห็นไหมบอกหกเก้า
ไก่ทอดหกเก้าอันนี้แปดสิบ
กรอบตาสั่นบอกเลย
อืมตาสั่นยังไง
คือแบบกัดเข้าไปปุ๊บตาสั่นเลยปุ๊บสถานเหงือกขึ้นมา
<laughs>
อืม กินกับซิกพอสนะครับ
อะไรวะซอสพริกอื้อหือ
อยู่ฝรั่งเศสเขาเรียกกันอย่างนี้
<laughs>
อืมไก่ทอดเกลือเค็มๆเค็มๆทอดเกลือทอดปลานี่แหละ
อืม อืม
อือไซส์ใหญ่ๆเลยนะ
หืม แต่เออไซส์ใหญ่แล้วดูแบบสีสดมาก
เนี่ย ถ้าอยากไซส์ใหญ่กว่านี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ต้องไซส์เมียชาวบ้านเขา
ไอ้บ้า <laughs> เดี๋ยวก็โดนอีก
ต้องกินไปนี้
อืม อื้อหือกรึบกรึบเลยไหม เด้งเด้งเลย
สดๆเลย
<laughs>
จริงๆ
อือหือ
ผัดมาใหม่ๆเลย
อืม
รู้เลยให้กระทะผัด
จานใหญ่มากร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทกินได้แปดคนอ่ะ
อืม
หมู
สองร้อยห้าสิบ
ชุดเล็ก ชุดเล็กที่เห็นอะสองร้อยห้าสิบ
ใช่
อันนี้จานละร้อยห้าสิบนี่คือจานใหญ่นะ
อืม ใช่กินสองอย่างนี้คืออิ่มแล้ว
ถ้า ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องใช้กะละมังแล้ว จริง
<laughs>
แสงจันทร์หมูกระทะ ร้านเปิดทุกวันปิดวันจันทร์ ก่อนมาโทรถามเขาได้ว่ามีโต๊ะว่างไหมอะไรไหม
ร้านเปิดไหมคะเออ
แนะนำเลยนะมาห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ร้านเปิดห้าโมงเย็นปุ๊บมาปุ๊บเลิกงานปุ๊บพาเมียน้อยมาเลย
ไม่ใช่สิพาเมียตัวเองมา
ข้างหลังผมเนี่ยก่อนที่จะมืดอ่ะสวยมาก
อืม
ติดแม่น้ำอ่างซับเหล็ก
อืม
มีภูเขา
ใช่
ชิวๆที่จอดรถเยอะอาหารถูกเครื่องดื่มมีขายนะแต่ถ้าใครถนัดแบบ
บรรยากาศดีอาหารถูก ใช่ อืม
ส่วนตัวก็พกมาทานได้มาดื่มได้
ที่นี่ที่ไหนนะ
แสงจันทร์หมูกระทะโคกตูมลพบุรี
อืม อืม
เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าอะไรขุด
ทิ้งพิกัด
ขุดหมุดไว้ใต้คอมเมนต์
ไป <laughs> ทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์
คนอื่นเขาปักเดี๋ยวเราขุด
คุณเลยไง
เอ่อคนอื่นให้เขาคนอื่นอยากปักให้ปักไป
อืม อืมอันนี้รอบ
เดี๋ยวเราขุดขุดหมุดไว้
รอบที่ร้อยแปดแล้วมากินรอบที่ร้อยแปดแล้ว
เกินเกิน
เอาละ
ร้อยร้อยร้อยแปดครึ่ง
<laughs>